ถือเป็นการกลับมาที่แฟนๆ ไม่คาดคิดสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรและผู้ประกาศข่าวเบอร์หนึ่งของไทย ที่ห่างหายจากการแสดงไปนานกว่า 14 ปีเต็ม ล่าสุดเจ้าตัวหวนคืนวงการภาพยนตร์อีกครั้ง โดยร่วมงานกับผู้กำกับมือทองสายคอมเมดี้ พชร์ อานนท์ ในหนังเรื่องใหม่ หมู่บ้านโคกะโหลก งานนี้พชร์ อานนท์ได้ออกมาโพสต์ภาพเบื้องหลังสุดฮาผ่านโซเชียล พร้อมยืนยันว่าหนุ่มกรรชัยมอบคิวปิดกล้องให้แล้ว และหนังจะพร้อมเข้าฉายในเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเพียงแค่เห็นลุคของพี่หน่วง ก็ทำเอาแฟนคลับหัวเราะกันไม่หยุด การกลับมาครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเซอร์ไพรส์ของแฟนหนังและแฟนข่าว แต่ยังถือเป็นการพิสูจน์ว่าเสน่ห์และความจัดจ้านในสายการแสดงของหนุ่มกรรชัยยังไม่เคยหายไปไหน อีกทั้งยังมีทัพนักแสดงสายฮามาเสริมทัพ ไม่ว่าจะเป็นแจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ป๋องกพล นิกกี้ณฉัตร ทนายไพศาล และที่น่าสนใจสุดๆ คือ การเดบิวต์ภาพยนตร์เรื่องแรกของทนายแก้ว ที่แฟนข่าวคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เรียกได้ว่านี่คือโปรเจกต์ใหญ่ที่น่าจับตา พี่หน่วงกลับมาปล่อยของบนจอภาพยนตร์อีกครั้ง รับรองว่าฮากันทั้งประเทศแน่นอน